สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ 3 มีนาคม 2566 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 1 นะครับผม สำหรับวันที่ 1 นะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่ 0 วิ่งรูด 6 กับ 2 นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 2 6 3 5 5 3 นะครับผม 26 เป็นล่างนะครับผมชุด 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ 35 เป็นล่างชุด 4 ตัว แล้วก็ 5 5 3 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม ก็เข้าเฉพาะ 26 นะครับผมล่างชุด 6 ตัวนะครับผม 553 แอดมินมี 523 นะครับผมผิดไปแต้มเดียวนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 3 นะครับผม เป็นแค่แนวทางนะครับผมชอบก็ค่อยตามนะครับผม จะให้เด่นอยู่ที่ 3 นะครับผมวิ่งรูด 2 กับ 5 3 จะมี 3 2 3 4 3 6 3 9 แล้วก็ 3 8สำหรับ 2 2 1 2 4 2 5 และก็28นะครับผม สำหรับ5 51 54 56กับ59แล้วก็58นะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผม37 20และก็57นะครับผม เบิ้ลมี33 22และก็55สำหรับ3ตัวนะครับผม538 354 728 521และก็325นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่3นะครับผมมีนาคม 2566 แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 3 วิ่งรูด 2 กับ 5 นะครับผม สำหรับ 3 นะครับผม 3 6 3 9 3 8 3 4 นะครับผม สำหรับ 2 2 1 2 5 2 4 ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับ 5 5 9 5 6 5 4 แล้วก็ 5 1 ก็ต้องรองนะครับผม ในชุดกันมี 3 7 2 0 แล้วก็ 57 สำหรับเบิ้ลนะครับผม 2 2 5 5 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 538 728 แล้วก็ 325 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ